เฮ็ดดีเฮ็ดดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมสัปเหร่อมัน ตกใจยังบ้านี่
แฝดบ่ครับ
โอ้ยสู กูเอง ซ่อมตายละ
ซ่อมได้
ย่านตายไปแล้วเขาเฮ็ดว่าถืกใจเจ้
สุดยอดเลยครับเจ๊
แมน
แบบนี้เขาเอิ้นว่าแบบรวยพ่อๆนะครับต้องแบบมี Mission Impossible ครับ
อีหลีอีหลีนี่นี่นี่อันนี้เอาแบบนี้เป๊ะราคาเจ๊บ่เกี่ยง
โอ้
ดีๆ เชียง
หยัง
กูถามอย่างมึงเนี่ยเถอะ อันที่มึงไม่เฮ็ดสัปเหร่อซอยกูนี่มึงว่างหรือว่ามึงอยากได้เงินวะ
โอ้โหกูปี๊ดเลยกูได้ยินครับเนี่ย กูว่างนะแมน แต่คันกูอยากได้เงินนะมึงเลิกคิดไปได้เลย อยู่นะมึงนี่เฮ็ดมา10 กว่างานเลยกูบ่ทันได้เงินจากงานอยู่เนี่ย
ว่างก็เลยมาเฮ็ด แสดงว่าไม่เฮ็ดโดยใจคันกูถามคำถามมึงคำถามหนึ่งเลยบ่วะ
คำถามอีหยัง
มึงว่าเป็นหยังเขาจัง ต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพวะ
เพราะว่าคันเอากาแฟล้างหน้านะตามันจะแข็ง อู้ บ่ฮา บ่ฮา
เอากูถามอีกคำถามหนึ่ง
มีบ่
มีเป็นหยังคนตายเนี่ย เขาต้องใส่ดอกบัววะ
เพราะว่า กันใส่ดอกท่านตะวันน่ะมันจะเป็นมีเธอคนเดียวอยู่ในใจเคยฟังไหมขอเที่ยวเลย
โอเค คิดไปคิดมาแล้วก็ ดูต้นศาสตร์บักถูกมันเนาะ
เป็นเรื่องต้นศาสตร์มันอย่าง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเวลากับซอยมันเองอ่ะ
กู ยานมันขาตัวตายวะ
มันน่ะว่าตายดอกกูเนี่ยสิตายแล้ว